สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาพิเศษของพวกเรานะคะ ก็คือช่วงเวลาในการสัมภาษณ์นั่นเองค่ะ เรามากับเรือกู้ภัยสะเทินน้ำสะเทินบกค่ะ
เราอยู่กับเจ้าของผลงานแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัว
ผมอาจารย์ปัญญาเหล่าอนันต์ธนานะครับ ก็เจ้าของผลงานเรือกู้ภัยสะเทินน้ำสะเทินบกเรือเรือนี้นี่มีความพิเศษคือว่าได้ใช้งานจริงด้วย ในงานของมูลนิธิอาสาเพื่อพึ่งพายามยากซึ่งเขาเป็นผู้เขาเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนทุนวิจัยให้เราเมื่อสมัยปี 54 ที่น้ำท่วมใหญ่กรุงเทพเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยพวกเราก็ติดเกาะอยู่ในเกษตรนี่แหละนะก็อยู่นั่นเรือหนึ่งนะก็นั่งทำเราก็มีไอเดียคือเห็นเขาขนส่งถุงยางชีพมาใช่ไหมเป็นเรือท้องแบนพอเจอที่ตื้นปุ๊บไปต่อไม่ได้เห็นทหารยกถุงยางชีพเดินพอไปก็พวกวางบนรถกระบะแล้วก็ไปต่อก็เจอน้ำลึกไม่รอดอีกยกไปยกมาอย่างนี้กว่าจะไปถึงที่เกิดเหตุได้ก็หมดเวลาเราก็เลยคิดว่าเราจะทำเรือตัวนึงที่วิ่งได้ทั้งบนบกและในน้ำนะโดยเวอร์ชันแรกนี่เป็นรุ่นเรือเล็กๆเรือแบบเรือพายเล็กๆเลยนะแต่ว่าติดเครื่องยนต์เอาไอ้รถเครื่องยนต์ของไอ้ที่เรียกว่าเครื่องตัดหญ้ามาทำเฮ้ย work ได้แล้วก็ใส่ล้อด้วยแต่ลำเล็กกระจิ๊ดนิดนะวิ่งบนถนนนี่แหละบนงามวงวานนี่แหละจนเรื่องราวคือช่องเจ็ดสีรู้สึกสะเก็ดข่าวไปออกไปรออยู่ตีคู่รถเมล์ เขางงไงก็ความก็ทราบไปถึงทางพื้นที่ก็สนใจเลยมาพัฒนาต่อไหมเป็นเรือลำใหญ่ขึ้นไอ้นี่แหละก็เลยเป็นที่มาเรือชุดนี้นี่เองนะได้ทุนสนับสนุนใจมานะครับเรือลำนี้มีความพิเศษคือใช้เครื่องยนต์ของรถมอเตอร์ไซค์ทำครับถ้าเครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็คือพวกรถตุ๊กๆถ้าอย่างนี้ปุ๊บต่างจังหวัดระดับตำบลอำเภอหมู่บ้านซ่อมได้แน่ๆคือเราออกแบบเนี่ยเราคิดหลายเรื่องแล้วว่าถ้าทำมันเทคโนโลยีมากเกินไปมีปัญหาเรื่องซ่อมบำรุง และการซ่อมบำรุงนี่ในเขตที่วิกฤตน้ำท่วมไปพวกนี้นะมันจะเป็นอะไรที่ลำบากถ้าอะไรมีปัญหานะเราก็เลยใช้เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์200 ซีซีเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะแล้วที่สำคัญอีกก็คือว่าจะออกแบบยังไงให้มันสามารถวิ่งได้และในน้ำและบนบกนะโดยที่ไม่ฝืนกันอย่างเช่นมีความพิเศษถ้าอยู่ในน้ำ ล้อสองล้อนี้ถ้าอยู่ในน้ำต้านน้ำใช่ไหมเราก็มีกลไกเก็บล้อได้เหมือนล้อเครื่องบินนะเราจะเก็บล้อได้เหมือนล้อเครื่องบินเลยนะวืดปุ๊บมันจะยกขึ้นนะ ตอนอยู่น้ำลึกแต่พออยู่น้ำตื้นนะกลางล้อลงมีครั้งหนึ่งนี่คือแบบนี้มีข้อดีนะเวลาเจอตอนนั้นเราไปที่แม่น้ำยมที่จังหวัดสุโขทัยมันมีช่วงหนึ่งที่มีน้ำเหมือนน้ำป่าอะไรก็ไม่รู้นะเรือท้องแบนนี่ไปไม่รอดทุกคนไม่มีใครกล้าลงเลยแต่เรากล้าลงก็อะไรฮะน้ำป่ามาปกติถ้าเรือท้องแบนลงไปนี่หมุนติ้วแล้วของเรานี่กลางลงครับ มันไปลงได้ไม่คว่ำคนอื่นก็คว่ำหมดของเราไม่คว่ำอันนี้ข้อดีของตัวนี้การยกลงทำให้จุดศูนย์ถ่วงมันเลื่อนไปข้างล่างทำให้เวลามีน้ำป่ามาเนี่ยไอ้ตัวนี้จะไม่คว่ำนี่เป็นประเด็นที่หนึ่งประเด็นต่อไปคือเราก็ออกแบบอีกว่าเอ๊ะขับเคลื่อนยังไงนี่ฮะเห็นข้างหลังไหมฮะเป็นหางยาวอย่างหางสั้นมีข้อเสียข้อหนึ่งก็คือว่า เวลามันตีน้ำเนี่ยนะมันเป็นฟองอากาศไม่ใช่กินน้ำนะหลักที่ดีที่สุดนี่คือข้อดีของหางยาวไงเราเห็นหางยาวมันจุ่มไปในน้ำมันกินน้ำดีพลังขับดันก็สูงในกำลังของเครื่องยนต์ที่เท่ากันหางยาวจะได้เปรียบนะเราก็เลยคิดว่าไม่ทำหางยาวแล้วกันแต่ทำหางยาวก็มีข้อเสียอีกก็คือหนึ่งอ้าวถ้าเกิดวิ่งบนถนนแล้วทำไงหางไม่ถูกถนนเหรอ เราก็เลยออกแบบให้มีมอเตอร์ตรงนี้ยกหางได้ครับยกขึ้นยกลงได้ว่าอะไรยกขึ้นชี้ยกจบตอบโจทย์ได้ละพออยู่ในน้ำกดลงไป โอเคนะแล้วยังไม่พอมีนี่มีเกียร์อย่างเงี้ยสับเลยพออยู่บนบกสับไปที่ล้อทำงานพออยู่ในน้ำก็สับไปที่ให้ใบพัดทำงานนะแล้วก็ออกเอาไปที่ใบพัดเป็นแบบสองโหมดนะไปไปมานะแล้วต้องการอีกการขับเคลื่อนพวงมาลัยเป็นแบบรถยนต์นะ มีเกียร์คลัตช์เหยียบเบรกหมุนเป๊ะมี5เกียร์นะเดินหน้าแล้วมีเกียร์ถอยหลังด้วยขับเรือนี่ถอยหลังนี่โหดนะถ้าเป็นหางยาวก็จะไม่ได้เลยโอ้สลับไปสลับมาของเรานี่ขับสบาย อยู่บนรถถ้าอยู่บนบกเนี่ยนะความเร็วสูงสุดอยู่ที่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเทียบเท่าความเร็วของรถตุ๊กๆซิ่งเลยได้เลยทำไม บางคนถามว่าเอ๊ะทำไม60 กิโลเมตรมันมีข้อดียังไงดีครับจำไว้นะเวลาเขามีประสบภัยน้ำท่วมทุกจังหวัดเขาจะให้อพยพผู้คนไปอยู่เขตริมถนน ไม่มีใครเรามานั่งแจกถุงยังชีพวิ่งสมัยก่อนก็มีนั่งอยู่บนหลังคาบ้านเนี่ยก็แย่เลยไอ้คนแจกถุงยังชีพก็อ้วกแตกเลยไม่ต้องแจกทีละบ้านไม่ทันกิน เขาต้องใช้วิธีคือเอาคนทั้งหมดไปอยู่ในแนวเขตวัดหรือแนวเขตถนนเพื่อการขนส่งถุงยังชีพไปถึงแล้วก็ทีเดียวรวดเลยโอเคไม่ใช่ไปแจกทีละบ้านไม่ไหวแล้วเราเองมีคนเจ็บป่วยนี่ก็ลำบากไม่มีคนดูแลเพราะฉะนั้นในแผนป้องกันภัยเนี่ยนะเขาจะมีการกำหนดเลยว่าถ้ามีน้ำท่วมป๊บเนี่ยนะนี่คือเขตที่ชาวบ้านต้องอพยพมาอยู่แล้วการช่วยเหลือก็จะง่ายขึ้นโอเคฮะไอ้ข้อดีตรงนี้คืออะไรเรารู้ว่าโอ้จริงๆแล้วชาวบ้านเขาอยู่บนถนนเวลาน้ำท่วมเขาจะไปพักพิงอยู่บนถนนใกล้ๆถนนนะเพราะฉะนั้นเรือที่ดีคือต้องวิ่งบนถนนได้ นะการวิ่งบนถนนนี่ข้อดีไงมันหนึ่งก็คือว่าสิ่งกีดขวางมีน้อยกว่าถ้าวิ่งไปในทุ่งนาเนี่ยเสร็จหรือเจอคันนาเจอนู่นเจอนี่ไปไม่รอดอีกติดอีกนะพวกเรือท้องแบนมีปัญหาหมดเราต้องวิ่งหลบไปแต่ว่าถนนที่ไม่ต้องหลบวิ่งตรงๆแนวเสาไฟฟ้าไม่หลงแน่เพราะอยู่ในน้ำเนี่ยเราจะมีปัญหาว่าตรงไหนคือถนนตรงไหนคือพื้นที่ป่าพื้นที่ทุ่งนามองไม่ออกนะของเรามีข้อดีนะมี GPS ครับ GPS เดี๋ยวนี้ GPS เขามีแต่พื้นที่ถนนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาอยู่ในน้ำเนี่ยมีน้ำท่วมเนี่ยเรารู้ว่าตรงไหนถนนแต่ GPS มันบอกได้นี่คือเส้นถนนเราก็วิ่งตามเส้นของ GPS ไปจบถึงที่เกิดเหตุแน่นอนไม่หลง ปกติคนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยถ้าคนนอกพื้นที่ไปช่วยเนี่ยหลงนะเพราะมันมีแต่น้ำมองไม่ออกว่าตรงไหนตรงไหนหลงฮะนี่คือปัญหาแล้วกลางคืนก็ยิ่งหลงหนักแต่ GPS ไม่มีว่าหลงนะแล้วเนี่ยมันกลางคืนก็ไม่มันมองตามแผนที่ไงแต่ GPS มันเลยไม่พลาดนะฮะนี่ประเด็นเลยประเด็นสำคัญอีกการบรรทุกได้ถึง 500 กิโลกรัม ไว้ด้านหน้าฮะกระสอบข้าวสารเต็มเลยเต็มลำเรือบางคนบอกว่าอาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่ขับข้างหน้าล่ะเหมือนพวกเรือสปีดโบ๊ทขับข้างหน้าไม่ได้เพราะว่าเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้แล้ว มันก็ หงายหลังสิมันต้องเอาข้าวสารอยู่ข้างบนข้างหน้าอันนี้เป็นข้อจำเป็นเพราะเราเน้นการบรรทุกให้เต็มที่มันต้องให้ข้างหน้าโล่งข้างหลังมีเครื่องยนต์แล้วก็ยิงต่อออกมาได้ทันทีเลยไม่ต้องกลไกที่ได้ไม่ซับซ้อนโอเคนะนี่คือเรื่องราวของเรือสะเทินน้ำสะเทินบกณขณะนี้นี่กำลังทำอีกเวอร์ชันหนึ่งคือเพิ่มกำลังให้สูงขึ้น เราเคยไปที่จังหวัดเราไปผ่านมากี่จังหวัดแล้วนะดูนะสุโขทัยแม่น้ำยมโอ้โหเธอก็รู้ว่าแม่น้ำยมนี่น้ำไหลแรงมากแล้วอุบลราชธานีนะที่ไปหนักๆนะที่ 2-3 ปีที่ผ่านมาที่น้ำท่วมหนักๆเราก็ใช้ก็ได้เรือนี้ไปช่วยเราเคยแข่งขันกับเรือสปีดไอ้ที่เป็นเรือท้องแบนนะไปจากจุดเกิดเหตุได้ไปถึงจากจุดสตาร์ทไปที่เกิดเหตุของเราไปเร็วกว่าคนอื่นเขา30 นาทีไปนั่งรอเลยไอ้เรืออื่นไปช้าเพราะอะไรครับมันติดปัญหาเรื่องบ้าๆเลยเรื่องติดน้ำติดน้ำขึ้นน้ำเรือขึ้นสะพานของเราขึ้นได้เลยตอนนี้ต้องอ้อมฮะอ้อมต้องปั่นขาป่าไผ่มากว่าจะออกไปได้นี่ของเราสบายนะนี่คือความแตกต่างครับ
ค่ะและสงสัยค่ะอาจารย์ว่าน้ำมันที่เราใช้เนี่ยเราใช้น้ำมันอะไรกันคะ
โอเค น้ำมันเบนซินครับถ้าเป็นเรือท้องแบนของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขาจะเป็นเรือแบบน้ำมันเฉพาะเป็นเกรดเฉพาะกับเรือเร็วนะเพราะมันซื้อนำเข้าจากต่างประเทศน้ำมันเป็นเกรดเฉพาะเพราะฉะนั้นถ้าน้ำมันหมดจบเองแต่อันนี้น้ำมันหมดเลยไปเคาะปั๊มน้ำมันข้างๆได้เลยอยู่บ้านจะมีปั๊มน้ำมันเกิดได้เนี่ยก็ใช้ได้แล้วเบนซินนะเบนซินฮะเบนซินเป็นรถมอเตอร์ไซค์ช่างซ่อมก็ซ่อมได้เวลามีเสียก็ช่างซ่อมในพื้นที่มีหมดครับ นี่ข้อหนึ่ง คำถามต่อไปมีไหม
คำถามต่อไปค่ะว่ามันเปลืองน้ำมันไหมคะเพราะว่าใช้ทั้งเครื่องยนต์ตรงนี้แล้วก็สามารถล้อได้ขนาดนี้นะคะ
โอเค โอเคโอเคคือนี้ถ้าเป็นพวกระบบเก็บล้อที่ใช้ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่โอเคนะแต่แบตเตอรี่นั้นใช้ไฟจากไหนจากไดชาร์จจากเครื่องยนต์นะในสถานการณ์ในน้ำท่วมเนี่ยความเร็วมันจะยิ่งเต็มบรรทุกคันลำเรือนะเต็มนะ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกินน้ำกินก็พูดถึงประหยัดนี่ไอ้ที่ประหยัดกว่าครับ เหตุผลเพราะว่าต้องประหยัดที่หมายว่าไม่ได้กินน้ำมันอะไรเลยกินน้อยไม่ใช่น้ำมันที่กินเข้ากันเนี่ยไอ้เจ้านี่ทำได้ดีกว่าอีกของเจ้าหนึ่งหรือเปล่าเขาวัดกันตรงนี้นะรู้มันบอกโอ้โหเรา60 กิโลเมตรเพราะอะไรเพราะช่วงเราเป็นเรือพลาสติกนะฮะ ไอ้เรือที่เป็นเรือทั่วไปนะเป็นไฟเบอร์ที่เขาขายตามตลาดทั่วไปน้ำหนักเบามากพอเบาปุ๊บพอวิ่งบนบกปุ๊บมันวิ่งได้เร็วเราจึงบอกไงว่าเวลาวิ่งบนที่น้ำท่วมต้องไม่วิ่งบนถนนที่น้ำท่วมนะจะวิ่งได้เร็วไปวิ่งบนทุ่งนาทำไมมันเดี๋ยวติดคันนาเดี๋ยวติดนู่นติดนี่แล้วน้ำก็ลึกด้วยวิ่งยากนี่ถ้าอยู่บนบกน้ำตื้นๆแบบพอวิ่งได้ปรับไปโหมดล้อเลยครับนะมันจะวิ่งได้เร็วกว่าเป็นโหมดใบพัดแต่สปีดโบ๊ทไอ้ที่เป็นเรือท้องแบนมันต้องใบพัดลูกเดียวมันแก้ไม่ได้มันเลยวิ่งช้าโดยภาพรวมแต่เรา ช้ามีเร็วช้าก็ช้าเร็วช้าก็ช้าต่ำสุดเท่ากับเรือท้องแบนแต่เราเร็วนี่เราเร็วเพราะเราไม่ตกนี่คือข้อดี30 นาทีเรือไปถึงเห็นไหมกินน้ำมันเลยน้อยเห็นไหม เขาใช้ล้อ
และหลายๆคนก็คงจะสงสัยเหมือนกันค่ะว่าเอ๊ะลูกเรือขนาดนี้น่ะต้นทุนมันเท่าไหร่กันคะอาจารย์
โอเค ถ้าต่างประเทศอย่างพวกทหารก็ใช้นะที่เขาใช้บริการนะครับทหารขนถุงยังชีพไปเนี่ยเรือท้องแบนทหารพวกนี้ราคาเหยียบล้านนั่นเลยนำเข้านั่นเลยนะเรือเครื่องยนต์เรือกระเพาะเรือสปีดโบ๊ทเมืองไทยมีทำที่ไหนไม่มี แต่นี่ทั้งตัวที่ทำในเมืองไทยได้ระดับตำบลก็ทำได้เนี่ยเอาแบบนี้ไปนี่ดีนะเนี่ยลอกแบบได้เลยเพราะเครื่องยนต์เขาอยู่แล้วในท้องถิ่นนี่หม้อน้ำโคตรสบายมีถังน้ำมันนะแค่ไปทำตัวออกเชื่อมไอ้เหล็กเนี่ยเชื่อมกับกาบเรือมันก็ใช้ได้แล้วนะหางยาวของต่างจังหวัดเขารู้เรื่องพวกนี้เขามีเครื่องมือ นะนี่คือข้อดีราคาเท่าไหร่ลืมบอกไปที่เป็นล้านนี่200,000ครับต่างกันถึง4 เท่าตัว
โอ้โห ถูกมากค่ะ
ถูกมากนะแล้วจากการคือไม่ได้ถูกเดียวการบริการ service ทำเองได้เลยที่ตำบลหมู่บ้านโอเคผมก็เลยเชียร์ทางผู้ว่าว่ามีการประชุมกับทางกระทรวงแล้วผู้ว่าก็ถ้าสนใจก็จังหวัดที่น้ำท่วมน้ำซ่าก็มีสักตำบลละลำหนึ่งแปลงกายมาเป็นใส่ข้าวสารใส่ถุงชีพไม่พอยังแปลงกายเป็นเรือฮะเรืออะไรฮะเรือพยาบาลเลยฮะผู้ป่วยขนส่งผู้บาดเจ็บเนี่ยจากบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเจอน้ำตื้นน้ำลึกน้ำตื้นเลยเปลี่ยนรถตลอดเลยนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเรือเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นรถเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเรือ คนป่วยก็แย่ไปดีแต่นี่ไปส่งถึงโรงพยาบาลได้เลย ถึงที่เราไม่ต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเปลี่ยนเตียงตลอดเวลาโอเค
ค่ะมาถึงคำถามข้อสุดท้ายดีกว่าค่ะว่าเราจะพัฒนาให้มันมีอะไรขึ้นหรือเปล่าคะเราต่อยอดได้ถึงแค่ไหนคะอาจารย์
โอเคมี ไอเดียอย่างนี้ฮะคือบางคนบอกว่ามันยังเล็กอยู่นะ โอเค ถ้าในพื้นที่ต่างจังหวัดนะเราสามารถทำให้เรือใหญ่ได้มันมีเรือแบบใหญ่ก็มีเพราะเราแค่เปลี่ยนตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้นนะแล้วก็เปลี่ยนเครื่องยนต์ให้กำลังซีซีมากขึ้นโอเคให้เป็นเรือใหญ่แต่ถ้าในเขตชุมชนเมืองอย่างในกรุงเทพเนี่ยเอาเรือใหญ่ไม่ได้ซอยมันเยอะมันต้องเป็นเรือเล็กมันเพราะงั้นเราเลยต้องสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้การพัฒนาก็มีอยู่แค่นี้ฮะคือเปลี่ยนเครื่องยนต์ให้แรงขึ้นนะก็เรือลำใหญ่มันทุกเยอะๆมีกำลังการขับดันสูงนั่นก็เรือใหญ่เห็นไหมฮะอย่างตอนนั้นเราไปที่เกาะเกร็ดรู้จักเกาะเกร็ดไหมนนทบุรี ถ้าน้องเคยไปเกร็ดไปนั้นนะซอยแย่หมดเลยซอยเล็กนิดเรือท้องแบนเข้าไม่ได้เราไปช่วยผู้ประสบภัยปัญหาเยอะมากต้องแบกเดินไปแล้วของเราได้ส่งเรือลำเล็กจิ๋วของเราเข้าไปวิ่งต่อซอกซอยให้หมดนะฮะตอนนั้นที่เกาะเกร็ดปี54นะที่เขามีปัญหาสร้างต้องเอาถุงยางชีพไปล้อมตัวเจดีย์นะทีมงานเราก็ไปช่วยอยู่ฮะไปอยู่ในนั้นเกือบเดือนหนึ่ง เรือขนส่งเนี่ยไอ้พวกกระสอบทรายพวกเราได้เปรียบเพราะเรือเราเล็กมากเรือเรามีอีกลำนึงเป็นลำกระจิ๋วหลิวนะเอาทรายใส่ถุงข้างใส่แล้ววิ่งเลยวิ่งข้ามสะพานเราเดินได้หมดขณะที่เรือท้องแบนทำไม่ได้เรือท้องแบนต้องตีตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาตลอดเวลาในขนส่งซึ่งช้าแล้วน้ำก็เชี่ยวของเราวิ่งเข้าซอยได้นะเนี่ยเครื่องข้อเด็ดเห็นไหม
โอ้โหต้องบอกว่าเรือลำนี้เนี่ยสุดยอดแล้วก็อเนกประสงค์มากๆเลยนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์แล้วก ผู้ที่คิดค้นและจัดทำเรือนี้ขึ้นมาเลยนะคะเนี่ย
ครับผมและ งานวิจัยชิ้นต่อไปจะเป็นอะไรต้องมารอติดตามชมครับสำหรับตอนนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงพิเศษอีกครั้งนะคะ เข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์กับนวัตกรรมนะคะดีๆจากบุคลากรและนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในขณะนี้นะคะ เราก็อยู่กับอาจารย์ปัญญาเหล่าอนันต์ธนานะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ อยากจะทราบว่าเรา อาจารย์นี่คืออะไรคะอาจารย์
โอเคอันนี้จริงๆไม่ถือว่าเป็นนวัตกรรมเป็นแบบทำเล่นๆนะ แบบขี่จักรยานมันเหนื่อยก็เลยทำยังไงเป็นจักรยานไฟฟ้านะ ก็เลยเดี๋ยวนะก็เลยทำจักรยานไฟฟ้าขึ้นมาใช้เล่นหลักการเป็นอย่างนี้ครับคือ ตอนนี้มอเตอร์จักรยานต้องถ้าไฟฟ้าก็ต้องใช้มอเตอร์โอเคนี่มอเตอร์ตัวอยู่ตรงนี้ครับเราอยู่ที่ล้อหน้าส่วนใหญ่นี่จักรยานไฟฟ้าเขาใช้มอเตอร์อยู่ด้านหลัง โอ้อยู่ด้านหลังได้ถ้าเป็นจักรยานใหม่หมายความว่าซื้อทั้งคันแต่ตอนนี้คือปัญหาคือเราจะ modify เอาจักรยานเก่ามาเป็นจักรยานไฟฟ้าได้อย่างไรในราคาที่ประหยัดนะถ้ายุ่งที่ล้อหลังคุณจะยุ่งกับระบบเฟืองเกียร์วุ่นวายไปหมดต้องรื้อเละนะแล้วล้อมันดูที่มอเตอร์ยัดไปได้ไงมันยัดไม่อยู่แล้วก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าอยากแปลงกายจักรยานบ้านๆเนี่ยนะจักรยานบ้านๆเนี่ยเป็นจักรยานไฟฟ้าเราก็ต้องมีเทคนิคก็คือแปลงกายที่ล้อหน้าครับง่ายกว่าเยอะพิสูจน์เรียบร้อยครับใช้เวลาทำประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงทำเสร็จฮะเอาจักรยานแม่บ้านกลายเป็นจักรยานไฟฟ้าได้ใน2 ชั่วโมงเพราะงั้นเปิดร้านขายได้เลยงานนี้มอเตอร์ตัวนี้มีขายที่ไหนแถวคลองถมครับ ทีนี้ที่ตรงจีนตอนนี้เขาสมัยก่อนเขามีจักรยานแต่ที่ก็มีรถมอเตอร์ไซค์เยอะมากแล้วเกิดวิกฤตควันทำให้มันมีปัญหาเรื่องมลพิษเขาเลยปรับปรุงให้กลายเป็นไฟฟ้าให้หมดนะที่เมืองจีนนะที่ปักกิ่งนะไอสินค้าที่เป็นมอเตอร์ของจีนนี่เกลื่อนเลยไหลมาที่ประเทศไทยเพียบนะทั้งมือสองด้วยอะไรด้วยนะเพราะฉะนั้นจังหวะก็ดีเราก็ไปเอามอเตอร์ของมันมาของประเทศจีนนะมีขายแยกที่แถวของผมเราก็มาต่อเส้นลวด ลวดนี้เป็นลวดเดียวกับลวดของล้อซาเล้ง ทำไมต้องลวดล้อซาเล้งเพราะว่าถ้าลวดจักรยานทั่วไปมันจะบางมากมันรับน้ำหนักแล้วมาเจอหลุมบ่อในถนนเนี่ยโอ้โหล้อจะเบี้ยวนะเพราะงั้นวิธีแก้คือใช้ลวดหนาๆหน่อยนะต่อเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็เอาอีล้อเก่าของจักรยานเก่าง้างออกแล้วเอาล้อเข้าแขนไปก็จบละแค่นี้เองแล้วก็เดินสายนะเห็นสายที่นี่ไม่เป็นไรเป็นสายเกี่ยวกับไอ้หลอดไฟมากกว่าไม่เกี่ยวอะไรเลย เป็นพวกตกแต่งแล้วซะมากกว่านะ อย่างนี้อธิบายให้เป็นก่อนตัวควบคุมจะอยู่ในนี้ นะเป็นวงจรเล็กๆนะใช้แบตเตอรี่4ตัวถ่วงตรงนี้และถ่วงตรงนี้ด้วยเพื่อให้น้ำหนัก balance ถ้าไปไว้ข้างหลังหมดเดี๋ยวมันก็จะหงายนะให้น้ำหนักมันสมดุลนิดนึงไปได้ไกล100 กิโลเมตรครับไปถึงจังหวัดอยุธยาได้ด้วยแบตสีตัวนี้ อยุธยานี่คือไปกลับนะครับโทษทีจะวิ่งในเมืองในกทมสบายผมไปสนามหลวงไปกินข้าวแถวเยาวราชไปกลับเนี่ยสบายหรือนะโดยไม่ต้องปั่นเลยบิดเหมือนมอเตอร์ไซค์นี่ฮะ นี่แล้วเป็นแล้วอย่างไรเป็นไฮบริดด้วยนะไฮบริดคืออะไรปั่นเสริมได้ก็บอกเนี่ยเราแยกล้อกันแล้วนี่ไอ้ที่จะล้อปกติของคนปั่นก็เชิญปั่นตามสบายปั่นเสริมแรงกันได้เกิดสมมติขึ้นสะพานที่ชันมากๆมอเตอร์ไม่รอดนะเราก็ปั่นเสริมได้โดยไม่ต้องใช้ระบบเกียร์ให้วุ่นวายโอเคนะนี่ประเด็นหนึ่งประเด็นที่ต่อไปก็คือว่า เราต้องมีไฟ ติดตั้งหลอดไฟด้วยเพราะว่าเรามีปัญหาถูกชน เพราะว่าใครๆก็ว่าจะแซงพ้นเราพ้นแต่แซงเราไม่พ้น คนซวยคือคนเราเนี่ยเราจะโดนปราบนะก็เลยต้องมีไฟขอทางรอบทิศนะไฟทั้งหลอด LED ไฟทั้งไฟยิงมีไฟยิงไกลด้วยนะเพื่อเช็คว่ามีหลุมบ่อไหมก่อนรถจักรยานจะวิ่งไปถึงเพราะว่าเราวิ่งเร็วความเร็วเราอยู่ที่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเร็วมากแล้วระดับจักรยานนะโดยที่ไม่ผ่อนเลยมันไปไปเรื่อยๆก็ค่อนข้างอันตรายถึงต้องให้น้ำหนัก balance นิดหนึ่งนะล้อเป็นล้อซาเล้งล้อหลังของสัตว์ของรถไอ้ของรถซาเล้งนะเราใช้ล้ออย่างนี้เพราะลวดมันจะหนานะฮะปั่นเสริมได้ปกติฮะนะก็เดี๋ยวสาธิตปั่นให้ดูนะ ละ ขาตั้งกับขาตั้งซาเล้งนะ เนี่ยครับนี่นะ ล้อ เดี๋ยวผมปั่นตรงนี้นะ เดี๋ยวนะนี่ฮะเอาเราจะไปเรื่อยๆปั่นเสริมก็ได้ไม่ขัดแย้ง เนี่ยตอนนี้เราหมุนได้นะ เวอร์ชันต่อไปนะอาจจะต่อไปนิดนึง เวอร์ชัน เวอร์